รถเข้าใหม่รุ่นที่ใครๆก็ตามหาเกียร์ธรรมดาเบาะ V 3แถวคันนี้ ประวัติดีออกรถไปเลย 19,000 บาท ราคาเพียง 789,000 บาท สนใจเข้ามาดูเลยค่ะ มาแล้วจ้าสำหรับรถตู้รุ่นที่ขายดีและใครๆก็ตามหาเยอะที่สุดสำหรับเบาะหนัง 3 แถวเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 คันนี้จัดมาให้เพียงราคา 789,000 บาท ลูกค้าสามารถออกรถได้ในงบ 19,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจไม่ว่าจะเอาไปทำป้ายเหลืองป้ายฟ้าของเรานะ เอกสารครบอนุมัติไม่เกิน 3 วัน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจตามมาชมคันนี้เลยค่ะ สภาพน้องนะคะบอกเลยโดยรวมนะคะ สีด้านข้างมีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดหินหรือร่องรอยต่างๆนะคะ อันนี้เราเก็บงานให้นะคะ แต่ว่าพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือโดนหนักมาเราไม่ขายแน่นอนสำหรับเสรีไทยรถสวยลูกค้านะคะ การันตีทั่วประเทศนะคะ ออกรถกับเราไป ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตตรังนะคะ พัทลุงทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าของเรานะคะ เป็นศูนย์รวมภาคใต้นะคะที่รถตู้จอดเยอะที่สุดและออกง่ายที่สุดสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นรถเดิมป้ายฟ้านะคะ รถป้ายเหลืองเราไม่รับเข้ามาวิ่ง เพราะว่าใช้งานเยอะนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ กันรังสี UV เป็นอย่างดี แต่ถ้าคันไหนฟิล์มเสื่อมสภาพ หรือลูกค้าไม่พอใจอยากจะได้กรองแสง 40 60 แจ้งน้องเอได้เลยค่ะ มาเลยนะคะ ไล่มารอบคันนะคะ คันนี้มีผ้าม่านให้ด้วยนะคะ นี่ฟิล์มเดิมนะคะ สภาพสวยกิ๊กกันเลยทีเดียวนะคะ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างนะคะอันนี้ไม่มีผลกับการใช้งานนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะไม่เก็บงานให้ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการทำสี แต่ถ้าคันไหนไม่ต้องเก็บเลย อย่างคันนี้ก็คือนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ผิดหวังแน่นอน ที่สำคัญรถของน้องเอนะคะ มาปุ๊บตรวจเช็ค 30 จุด เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เลย ดีตรงนี้นะคะ ลูกค้าสังเกตอาร์คนะคะ ตามขอบประตูหลังคาด้านบนนะคะ เรียงแถวกันสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ เป็นที่รู้กันว่าช่วงนะคะ 4-5 ปีที่แล้วโควิดรถไม่ได้ใช้งาน ใครได้ไปคุ้มมาก เพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยนะคะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงไม่ต่ำกว่า 600,000 ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะเปิดมาให้ดูภายใน นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะคะ ฝาปิดประตู ด้านหลัง เดิมไม่มีรอยขยับ เบาะสวยๆ ด้านหลังมีที่วางของให้กระเป๋าให้นะคะ มีพื้นที่ให้เยอะเลย แล้วก็ที่ทุบกระจกมีให้ฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้าน แอร์ทุกช่องเราเช็คให้ก่อนปล่อย มั่นใจได้เลยนะคะว่าเย็นฉ่ำกันทั้งคัน นี่นะคะ ม่านมีให้เม็ดอาร์คนะคะ ขอบต่างๆก็คือเรียงกันเหมือนเดิมสวยงามนะคะ ฝาปิดก็สปริงใช้ได้ดีนะคะ ไม่ฝืดไม่เคือง ดึงง่ายเปิดง่ายนะจ๊ะ เดี๋ยวไปด้านข้างกันต่อเลยค่ะ นี่ปิดง่ายจริงๆค่ะ มาค่ะ ไล่มานะคะ ด้านข้างฝั่งนี้ก็ ร่องรอยการใช้งานนะคะ แทบหาไม่เจอเลยนะคะ สวยกิ๊กนะคะ ตะเข็บต่อเดิมโรงงานมีเม็ดอาร์คอยู่นะคะ ยางใหม่ทั้ง4เส้น ล้อเดิมโรงงานนะคะ อ่ะเจอนิดนึงนะคะ ร่องรอยการใช้งาน นิดเดียวนะคะ สีเดิมจริงๆ ให้ฟังเสียงได้เลยนะคะ นี่มั่นใจได้นะคะ ใครที่อยากจะเอารถรุ่นนี้นะคะ รีบทักให้ไวเพราะว่าเบาะ V3 แถวน้องเอแจ้งก่อนว่า เข้ามาน้อยมากนะคะ ติดจองเร็ว นี่นะคะ ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ control ด้านหน้า ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไมล์แท้ทุกคันนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันนี้สามารถโทรตรงหาเซลเอที่เบอร์ 0611737878 เบอร์นี้ขึ้นไลน์นะคะ 0611737878 นะคะ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ รายละเอียดยอดจัดยอดผ่อนเงินดาวน์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะสำหรับด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ ไม่โดนมาแน่นอนสังเกตจากหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้ว หัวน็อตต่างๆนะคะ คงรูปเดิมนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้ หรือใครอยากจะเข้ามาดูห้องเครื่องนะคะ ก็เข้ามาที่บริษัทได้เลย หรือไม่สะดวกมาก็ add ไลน์น้องเอนะคะ สามารถ call ดูได้เลยนะคะ รถทุกคัน เดี๋ยวไปด้านในกันต่อไปดูว่าเบาะสวยขนาดไหนค่ะ นี่นะคะ สภาพเบาะนะคะ ตะเข็บรอยเย็บต่างๆ บอกเลยว่าไม่มีนะคะ ให้กวนใจสภาพสวยเบาะหนาๆนะคะคันนี้ 10 ที่นั่งนะคะ ด้านหลัง 9 ที่นั่ง แล้วก็ด้านหน้าคู่คนขับอีกหนึ่งนะคะ ใครที่อยากได้ประมาณนี้ไม่แออัดไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ก็แนะนำเป็นเบาะ V3 แถวนะคะ เดินทางง่ายสะดวกสบายยืดขาได้ไม่เมื่อยไม่เข็ดอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ บอกเลยว่าเจ๊งสุดๆสุดคุ้ม ออกง่ายอนุมัติไวรีบจับจองมาได้เลยค่ะ เอกสารครบ 3 วันอนุมัติรับรถไปเลย โทรเลยที่เบอร์ 0611737878 เซลเอนะคะ